บ้านหรูแอน ทองประสมแค่น้ำตาก็ไม่มีใครได้เห็น แอน ทองประสมพร้อมแต่งพร้อมท้องรอแค่เอธินภัทรมาขอโตสร้างเรือนหอสามสิบล้านบอกขออยู่สวยๆเรือนหอจริงจะไม่ออกตังค์สักบาทให้เอธินภัทรจ่ายเองทั้งหมดบอกถึงแต่งงานก็ต้องมีบ้านเอาไว้เก็บสมบัติหลบมุมไปร้องโดยแอนเผยว่าเป็นผู้หญิงต้องมีบ้านของตัวเองเอาไว้ร้องบางอย่างอยู่บ้านเขาอาจจะทำให้บ้านเขาไม่สวยเราก็ยกมาไว้บ้านเราเก็บสมบัติไว้บ้านเรามีปากเสียงกันก็มีที่มานั่งร้องหัวเราะเราเป็นผู้หญิงต้องมีที่ของตัวเองแนะนำผู้หญิงทุกคนนะคะเราจะได้เชิดได้เดินออกมาแล้วแบบจะไปไหนล่ะมันไม่เท่คิดเป็นซีนเดินร้องออกมาแล้วจะไปอยู่ตรงไหนไปยืนกลางสายฝนไปบ้านเพื่อนก็เป็นภาระเพื่อนเราต้องมีบ้านเราเขาจะได้รู้สึกว่าอ๋อนางก็แน่จริงนะหัวเราะล่าสุดเห็นไปดูบ้านอ๋อไปดูบ้านให้แม่บ้านของแม่ไม่ได้เป็นเรือนหอเปล่าค่ะแต่ว่าถ้าบ้านที่ถ่ายรายการไปล่าสุดคือบ้านของแอนเองไปดูไว้เพื่อเป็นบ้านของตัวเองอันนี้ไม่ใช่เรือนหอเพราะว่าแอนอยู่คอนโดมาตลอดแอนเลยซื้อเป็นที่ดินไว้นิดนึงเราก็เลยกะว่าอันนี้ไว้เก็บสมบัติเราเสื้อผ้าเราหมาแมวที่เราอยากเลี้ยงแล้วแอนซื้อไว้ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะคะแต่ไม่มีใครรู้จนมีรายการมาขอถ่ายเราก็เก็บตังค์ซื้อไว้เป็นบ้านหลังเล็กๆแต่ก็มีคนแซวว่าเป็นเรือนหอไม่ไม่อันนี้ตังแอนเองถ้าเป็นเรือนหอก็คงต้องให้คุณเอออกเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงต้องนั่งเฉยๆจริงๆพี่เอมีให้เราหรือยังมีพี่เอเขาอยู่ซอยสี่สิบแอนอยู่ซอยสามสิบบังเอิญว่าบ้านอยู่ใกล้กันเองคุณเอเขามีที่แต่ว่าจะให้เป็นเรือนหอหรือเปล่าไม่รู้แต่แม่เขาให้ที่มาแบ่งไว้ได้คนละแปลงแต่ว่าของเอเขายังว่างเปล่าอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงเสาเอกเลยหรือยังยังยังไม่ได้ขอแต่งงานเลยแต่ว่าก็เห็นคุณเอเขาก็ดูไว้อยู่นะคะแต่ว่าแอนก็ไม่รู้จะเอาไงเราก็มองมองแล้วคิดว่าสร้างเลยเดี๋ยวรอมาอยู่อย่างเดียวถ้าเขามาอยู่กับเรานะคะจริงๆเรามีขอไหมว่าถ้าเป็นเรือนหอจะต้องเป็นอย่างไรคือรสนิยมของเอกับแอนไม่เหมือนกันเลยแอนจะเป็นอีกแบบแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่เนียบๆหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเอจะสร้างบ้านก็สร้างตามวิถีของเอเลยเขาจะได้อยู่ได้ทุกมุมของเขา